ำหรับคันนี้กับรีโวค่ะรีโวสมาร์ทกับคันนี้ 2.4 คันนี้กับตัว J ปี 17 นะสำหรับคันนี้เลยค่ะดูรถสำรถได้เลยสีขาวคันนี้เลยนะใหม่คันหนึ่งแล้วนะในราคาไปอยู่ที่ 172,000 บาทค่ะ
เปิดราคาได้เลย
กดรับเปิดราคายกมือชู wristband ได้
คันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะลูกค้า
เจมือหมุนคุณลูกค้าขาหนึ่งท่านเลยไหม
มีไหมคะน่ารักสนใจไหม
ที่ร้านนะคะสนใจไหมคะออนไลน์รับได้กดรับราคามาได้เลย
เชิญได้เลยนะคะ
มีไหมคะอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมประกอบการพิจารณาตัดสินใจก็สามารถแจ้งคนส่งได้นะคะ
หน้าร้านมาดูมาชมก่อนได้ค่ะ
จะแจ้งให้เราจี้ตรวจสอบไปให้อีกรอบหนึ่งคุณลูกค้าขา
ใช่แล้ว
มีไหมคะกดเลยไหม
มีไหมคะ
สได้กดมารับได้ยืนยันราคาให้กดส่งอีกนิดนึง ใช่แล้วค่ะ
172,000 รับได้ให้ราคามาค่ะ
รับไหม
เชิญได้
ถ้ามีกดรับรับกดได้เลย
มีไหมคะ
รับไหมคะคุณลูกค้าขา
ให้ราคาได้เลยนะลูกค้า
ที่ร้านมาดูรถชมรถใกล้ๆกันได้นะในราคานี้เลย172,000
หน้าร้านชมก่อนไหมคะ
หน้าร้านจะดูก่อนชมก่อนได้เลยมาดูหน้าๆกันได้
ค่ะสนใจเปิดรับราคาเข้ามาได้
มาดูให้แน่ชัดแน่ใจค่ะลูกค้าขาดูให้มั่นใจหนึ่งท่านขอบคุณมากค่ะ172,000ลานประมูลมาแล้วขอบคุณมากค่ะ172,000ที่ลานมากกว่านี้บิดต่อราคาได้เลยค่ะ172,000
หนึ่งพัน
172,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
172,000บาทนับสอง
นับสอง
ออนไลน์สู้ต่อ bid ราคาได้นะออนไลน์เพิ่งเข้ามากดได้กดเลยไม่ต้องรอค่ะตอนนี้ราคาอยู่ที่ลานประมูลนะ172,000 บาทลูกค้าลานประมูล นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายหน้าลานประมูล 172,000 บาท ลูกค้าหน้าลานได้ไปใช้ป้ายหมายเลข 7111 7111 ประมูลได้ไปราคา 172,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าหน้าลานประมูลค่ะ